สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้สาวเปียร์พาเพลินก็ได้นี่จ้า กุ้งดองน้ำปลากวนจ้า นี่ ยั่วๆ ตัวบักใหญ่เลยจ้าทุกคน มาพร้อมกับทานตะวันอ่อนจ้า นี่ ชิมให้ดูไปพร้อมกันเลยจ้า กุ้งตัวแบบว่าใหญ่มากทุกคน ฉ่ำมาก หวานเจี๊ยบเลย ราดน้ำจิ้มลงไป น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดของเรา โอ้ ฉ่ำมาก ยังสิฉ่ำปานนี้ค่ะ เบิ่งนะ ทุกคน ฉ่ำเวอร์ ทานตะวันอ่อน ฉ่ำมาก ดูน้ำจิ้มนะจ๊ะ พริกเน้นๆ เลยจ้า ฉ่ำมาก กระเทียม ใหญ่มาก ฉ่ำมาก อร่อยมาก ยั่วๆ นะคะทุกคน
ได้กินละเปีย ฮะ ทำอะไรกิน
อ๋อ
ที่กำลังจะ